หลังจากความสำเร็จอันท่วมท้นของ Hogwarts Legacy ทาง Warner Brothers เนี่ยเขาก็มีแผนแผนหนึ่งไว้ซึ่งอยากจะทำเกม Live Service ความสำเร็จของ Rocksteady ก็ได้หยุดลงตรงที่เกม Suicide Squad Kill the Justice League เขาได้วิจารณ์ DC และ Rocksteady Game เนี่ยว่าฉันเดาว่าฉันคงพูดถูก พวกนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายไม่สามารถสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ได้ หรือแม้งานง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา และสิ่งที่คุณโชว์ให้แฟนๆ ได้เห็นคือแบทแมนฮีโร่ในดวงใจของพวกเขาถูกสังหาร สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับผมแล้วก็ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมตอง TALK Control ครับ สำหรับใน EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงข่าวข่าวหนึ่งแล้วกัน ซึ่งจริงๆมันก็ เหมือนจะผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะ เท่าที่ผมเห็นข่าวนี้ แต่ว่าวันนี้ยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปแล้วก็เอามาพูดคุย ให้ดูกันแล้วกันนะครับผม ข่าวนี้เกี่ยวกับเกมเกมหนึ่งเว้ยเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นเกมแบบเรียกว่า ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่ดูผมอยู่เนี่ยน่าจะ เป็นแฟนเกมนี้แล้วน่าจะได้ลองหยิบจับมาเล่นกัน รวมถึงผมเชื่อว่าน่าจะได้ แบบบางคนอาจจะถึงขั้นซื้อ PlayStation 5 หรือว่าอัพคอมใหม่เพื่อเล่นมันนะ เกมที่ผมพูดถึงมันคือเกม Hogwarts Legacy เว้ย ล่าสุดเนี่ยคุณกาน่าวอร์เดนเฟลเนี่ยซึ่งเป็น CFO ของ Warner Brothers Discovery นะครับ ได้ประกาศข่าวว่ามีการจะพัฒนาเกม Hogwarts Legacy ต่อไปที่เรียบร้อย ซึ่งผมว่าหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วในพวกสื่อเกมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาให้เหตุผลง่ายๆเลยว่า Hogwarts Legacy เนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ ได้ทำยอดขายไปถึง 22 ล้านชุดในปีเดียว และตัวเลขนี้มันไม่ใช่ประเด็นนะในความภาคภูมิใจของทีมสร้างหรือว่าผู้ พัฒนานักลงทุนต่างๆนะครับ แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกมีความพอใจมากที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นั้นชอบและรักเกมเกมนี้ของเขา คุณก็จะเห็นแล้วว่าแม้มันจะเป็นเกมเนื้อเรื่องนะ แต่บางทีเนี่ย คนที่เล่น Hogwarts Legacy เนี่ยต้องบอกว่าบางคนปัจจุบันยังเล่นอยู่เลยนะ เล่นเก็บของเล่นมีทั้งหมดทั้งอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่เพื่อนๆ ก่อนจะไปต่อกันทุกคนจำได้ไหมว่า หลังจากความสำเร็จอันท่วมท้นของ Hogwarts Legacy ทาง Warner Brothers เนี่ยเขาก็มีแผนแผนหนึ่งเว้ยซึ่งอยากจะทำเกม Live Service แล้วก็โปรโมทแบบว่าใหญ่โตนะครับ ซึ่งก็เขาคงคิดว่าน่าจะเป็นการสามารถสานต่อความสำเร็จของ Hogwarts Legacy ได้นะครับ เพราะ Hogwarts เนี่ยมันคือทำเงินมากนะ ทีนี้ เกมที่ผมกำลังจะกล่าวถึงนั่นก็คือเกม Suicide Squad Kill the Justice League นั่นเองนะครับผม ตัวเกมเนี่ยมันมีปัญหาหลายอย่างนะครับ แม้ตอนหลังเราจะพอทราบว่ามันมีการเข้ามาร่วมมือของ Sweet Baby Inc. ที่เข้ามามีบทบาทในตัวเกม แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ใช่เพราะความ woke อย่างเดียวที่นำพาซึ่งหายนะมาสู่เกมนี้นะครับ แต่มันมี gameplay ที่ห่วยมากๆด้วยนะ จนทำให้ทุกคนเรียกว่าจำเจน่าเบื่อซึ่งมันเป็นเกม live service เนี่ยมันจะต้องไปฟาร์มไปเดินเก็บของทำบิวนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะนะครับ แต่มันดันมอบประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีมากให้กับผู้เล่นแถมไม่พอยังคงยัด microtransaction แบบยับยับไว้ในเกมนะฮะ ทีนี้ก่อนที่ผมจะค่อยๆเข้าสู่เนื้อหาของความล้มเหลวของตัว Warner Brothers กับ Suicide Squad Kill the Justice League เนี่ย ต้องบอกว่า Warner Brothers เนี่ย หลังจากประสบความสำเร็จจาก Hogwarts Legacy แล้ว เขาได้ดีลกับสตูดิโอสตูดิโอหนึ่งไว้ที่จะมาสร้างเกม Suicide Squad Kill the Justice League นั่นก็คือ Rocksteady นะครับ เพื่อนๆที่เล่นเกมมาประมาณแบบอายุเท่าๆผมหรือสักประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ย จะต้องรู้จักเกมซีรีส์แบทแมนที่แม่งโคตรมันแน่ ๆ ซึ่งภาคแรกมันคือ Batman Arkham Asylum นะครับ ผมจำความได้เนี่ย ครั้งแรกที่ผมเล่น Batman Asylum เนี่ย ผมอยู่ที่อเมริกาเว้ย ซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบเหมือนไป work and travel ไปหาประสบการณ์อะไรแบบนี้นะ แล้วก็เพื่อนผมอ่ะจะไปซื้อ PlayStation 3ไอ้ที่เก่าปะตั้งแต่ Play 3อ่ะน้องๆ แล้วก็ผมก็ไปยืนดู ซึ่งตอนนั้นมันเป็นร้าน GameStop ซึ่ง GameStop ปัจจุบันไม่มีแล้วนะ ก็ไปยืนดูแล้วก็มันมีการโชว์คือมีเครื่องให้ทดลองเล่นด้วย ซึ่งตอนนั้นมันเป็น Xbox 360 นะ ใช่เปล่าวะ เออ น่าใช่แหละ Xbox 360 นะ แล้วก็ได้ไปลองจับลองเล่นดู ต้องบอกว่าความรู้สึกของแบทแมนอันนี้เนี่ย แม่งแบบเปิดโลกผมมากนะ เพราะว่าตอนนั้นน่าจะประมาณปี 2008-2009 นะครับผม ซึ่งมันไม่มีเกมแนวเนี้ย เกมแอคชั่นที่มันลื่นไหลที่มันมี combo สนุกสนานแบบเนี้ยอยู่ในตลาดสักเท่าไหร่นะจนกระทั่งผมได้สัมผัสเกมแบทแมนเกมนี้เว้ย ซึ่งมันแบบไหลลื่นมาก ใครที่เคยสัมผัสจะรู้ แต่ถ้าคุณเป็นเด็กยุคปัจจุบันที่มีเกมเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะมีแนวเนี้ยออกมาเยอะ เพราะมันเป็นหลักสูตรที่ดี เขาก็จะเอามาใช้กันต่อ มันคือการ combo ไหลลื่นที่แบบว่าสามารถกดหลบเตะต่อยได้มีท่านู้น แล้วก็เวลาโดนศัตรูรุมเยอะๆเนี่ยยิ่งสนุก คือปกติเวลาโดนศัตรูรุมเยอะๆเราก็ใช้ท่าหมู่ AOE อะไรว่าไปใช่ไหมแต่อันนี้มันมีการกดหลบกดตีเฉพาะตัวกด finish ศัตรูแบบไหลลื่นมากๆทำให้ Arkham Asylum เนี่ยได้เป็น Game of the Year ในปีนั้นด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะพอจะสามารถเรียกว่ามั่นใจได้แล้วว่าค่าย Rocksteady เนี่ยแม่งไม่ใช่ไก่กา แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ Warner Brothers ได้บอก Rocksteady ว่าเอ้ยนายทำเกม Live Service ให้เราเกมหนึ่งสิ ซึ่งก็จะเป็นการหยิบเนื้อเรื่องของ Suicide Squad มาใช้ทีม Suicide Squad เนี่ยมันก็หลายคนคงจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าช่วงที่กำลังจะออก Suicide Squad Kill the Justice League เนี่ยมันก็มีหนังทางฝั่ง DC ออกมาเยอะแยะมากมาย รวมถึงหนัง spin-off ของ Suicide Squad ซึ่งถึงแม้ภาคแรกจะเละเทะไป เจมส์กันก็ได้ชุบชีวิตภาค 2 ให้มา อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่เขาจะหยิบตัวซีรีส์ของ Suicide Squad เอามาเล่นนะ เพราะว่าผมว่ามันก็มี potential ระดับหนึ่งนะ แต่สุดท้ายเพื่อนๆ ความสำเร็จของ Rocksteady ก็ได้หยุดลงตรงที่เกม Suicide Squad Kill the Justice League ที่เป็นความหวัง Live Service ของทาง Warner Brothers ที่อยากจะให้มันทำเงินทำกำไรระยะยาว เรียกว่าแซงหน้า Hogwarts Legacy ไปเลย เพราะ Hogwarts Legacy มันก็ไม่ได้สามารถจะกินยาวได้นะ มันก็ต้องออก DLC หรือภาคใหม่มาเท่านั้น เพราะมันเป็นเกมแบบเกม Single Player นะ ทีนี้ ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า Rocksteady ที่ทำเกมให้กับ ซีรีส์ Batman ทั้งหลายเนี่ย กับ Rocksteady ที่ทำเกมให้กับ Suicide Squad แม่งดันเป็นคนละทีมเว้ย เพราะว่ามันมีคนมีความสามารถเดิมๆเนี่ยได้ออกไปเนื่องจากการเข้ามาเกี่ยวดองเกี่ยวข้องของ Sweet Baby Inc อีกแล้วครับ Damage ของการเปลี่ยนมือครั้งนี้คุณคิดดูนะว่า วายร้ายอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้ ถ้ารวม DC Marvel เนี่ย หลายๆคนจะโหวตให้ใคร Mr. J ถูกปะโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ก็จะเป็นขวัญใจของ แฟนๆ เด็กๆ ที่ชอบ อะไรเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว เพราะมันเป็นตัวร้ายที่มีมิติมากๆ แล้วก็มีเสน่ห์ แต่คุณคิดดูว่าเขาเอาโจ๊กเกอร์มาเรียกว่ามาแบกก็ยังแบกไม่ไหวนะกับเกมซีรีส์นี้นะครับผม และยังไม่พอเพื่อนๆ เขาได้มีการออกซีซั่น2 ซึ่ง ประกาศชัดเจนว่าเป็นการตอกฝาโลงตัวเอง เพราะว่าได้เปลี่ยน Mr. Freeze ที่ถ้าเราดูในภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะเป็น แบทแมนในตอน Batman and Robin นะครับ ซึ่งอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์รับบทเป็น Mr. Freeze ซึ่งหลายๆคนจะบอกว่ามันเป็นแบทแมนภาคที่ห่วยที่สุดใช่ไหม แต่สำหรับผมผมชอบว่ะ ตอนเด็กนะ ตอนนี้ดูก็แบบตลกตลกดี แต่ตอนเด็ก ผมชอบ Batman and Robin มากที่สุดเลย เพราะว่า มันวาไรตี้ดีอ่ะ มัน entertain ดี มันดูเหมือนการ์ตูนการ์ตูนดีแบบเออดูแม่งไม่สมจริงดีนะครับ แล้วก็อาร์โนมาเล่นด้วยนะ แต่ในซีซั่น2 ของตัวเกมเขาได้ทำการเปลี่ยนให้ Mr. Freeze เป็นเลสเบี้ยนเว้ย <laughs> คือเป็นตัวผู้หญิงแล้วเป็นเลสเบี้ยนนะ ก็ยิ่งเละเทะไปมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้มีการแจกเกมนี้ให้เล่นกันแบบฟรีๆเพื่อนๆ ซึ่งก็คุณก็จะเห็นแล้วว่าขาลงของเกมนี้มันแย่แค่ไหนนะ อย่างที่ผมเคยอ่านสถิติให้ดูกันไปนะครับ มากที่สุดของผู้เล่นที่ได้เข้าไปทดลองแล้วก็ซื้อเกม Suicide Squad Kill the Justice League มาเนี่ย มันสูงสุดอยู่ที่ 3,459 คนในช่วงพีคนะครับ และหลังจากนั้น 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ หรือ 1 เดือนเนี่ยเรียกว่ายอดตกมาดิ่งดิ่งดิ่งเรื่อยๆ จนเหลือแค่ประมาณหลักร้อยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงปัจจุบันคือยอดมันก็ไม่ได้กระเตื้องขึ้นมาเลยมีขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าไม่สามารถขึ้นไปถึงหลักหมื่น แบบที่เคยทำได้ตอนวางเปิดตัว นั่นแปลว่าเหมือนที่ผมพูดในข่าวของหลาย ๆ เกมสถิติกราฟพวกนี้มันบอกให้เรารู้แล้วว่าผู้คนไม่นิยมแล้วก็โอกาสจะกลับมา ในการยิ่งใหญ่ของเกมแนวนี้ยากมาก ๆ จริงอยู่ว่ามีเพื่อน ๆ แชร์ให้ผมฟังเหมือนกันว่าไอ้ตัวเกมแนว Live Service เนี่ยจริง ๆ แล้วถ้ามันมีการปรับปรุงหรือว่าฟังผู้บริโภคจริง ๆ แล้วก็ตั้งใจ ทำในสิ่งที่แฟน ๆ ต้องการเนี่ยมันมีโอกาสกลับมาได้เว้ยแต่ว่ามันค่อนข้างยาก ซึ่งในอดีตเนี่ยหลาย ๆ ครั้งไม่ว่าจะเป็นอย่างNo Man's Sky ใช่ไหมแล้วก็มีอีกหลายเกมแต่ผมนึกชื่อไม่ออกนะ ได้ปรับแล้วก็กลับมาสามารถเล่นได้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ย มันไม่ได้มีตราของ Sweet Baby แปะอยู่ไว้เพื่อนๆ เพราะมีการแชร์ความคิดเห็นกันอย่างชัดเจนของชาวเกมเมอร์และสื่อข่าวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับทาง Sweet Baby นะครับ บอกว่า ตอนนี้การประกาศอย่างเป็นทางการว่าเกมของคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับ Sweet Baby ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนั้น กลายเป็นข้อความบอกผู้บริโภคหรือผู้เล่นว่าให้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์เหล่านั้นซะ กล่าวเชิงว่ามันราวกับติดเชื้อโรคบางอย่าง เพราะไม่ว่าเกมของคุณนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม หาก Sweet Baby มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็ มันจะถูกทำลายและกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอาใจลูกค้าในระดับหนึ่ง แต่ไปเบียดเบียนลูกค้าอีกกลุ่มทันที อันนี้คือสิ่งที่ทางฝั่งต่างชาติเขาคิดกันเลยนะครับ มันก็เลยมีการแบนอย่างต่อเนื่อง รวมถึง Suicide Squad Kill the Justice League ที่โดน damage นี้เช่นกันนะครับ แต่ที่ผมบอกไว้ตอนต้นจริงๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ Sweet Baby นะ ตัวเกมมันก็มีปัญหาเช่นกัน มันมีความ น่าเบื่อจำเจ แล้วก็ performance มันไม่ได้แบบที่ตัวเกมปล่อยตัวอย่างออกมาตอนแรกเว้ยเพื่อนๆ มันก็เลยทำให้ผู้เล่นที่จ่ายเงินพอสมควรเนี่ยเข้าไปทดลองก็พากันส่ายหน้านะ รวมถึงจะต้องมีการซื้อนู่นซื้อนี่ในเกมกันอีกแบบเรียกว่าคุณจะเคยเห็นเหตุการณ์นี้มาแล้วในเรื่องของ EA เกมที่มีคนด่ากันมากมายว่าน่าเลือดอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำให้ตัว Warner Brothers Discovery นั้น สูญเสียรายได้ไปถึง 400 ล้านเหรียญเมื่อเทียบกับปีก่อนที่ทำกำไรจาก Hogwarts Legacy นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวทีมสร้างอีก 200 ล้านเหรียญเนื่องจากทำผลงานได้ไม่ดีตามข้อตกลงนะครับ อันนี้ยังไม่นับเรื่องของการ lay off ไล่พนักงานออกอีก แล้วก็มีการที่เหล่าพนักงานนั้นได้ออกมาปกป้องตัวเอง แล้วก็พูดกับสื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เกรดหรือมาตรฐานของเกมมันตกลงนั้น เพราะว่าทาง Warner แล้วก็ ผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดแจงของตัวเกมเนี่ย ได้ไล่พนักงานบางส่วนออกทำให้ประสิทธิภาพเกมนั้นลดลง และสรุปรวมในไตรมาสที่ 2 ของปี 2024 บริษัท Warner Brothers Discovery เปิดเผยว่ารายได้ของแผนกเกมเขาลดลงไปถึง 41% ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้น 41% ถ้าจะพูดให้แฟร์เนี่ยมันก็จะต้องเทียบกับยอดขายที่ทำกำไรมากๆของตัว Hogwarts Legacy ด้วย เพื่อนๆจำได้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ย Hogwarts Legacy มันก็มีประเด็นพวกนี้เหมือนกัน แต่ทั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเกมก็ได้ออกมาแล้วก็ทำให้ได้กระแสความนิยมและประสบความสำเร็จ แต่ครั้งนี้นะครับตัว Warner Brothers เลือกที่จะยอมให้ Sweet Baby Inc. เข้ามามีบทบาท และทำให้ตัวเกมเขาเองพังลงไปนะครับ damage นี้ก็รุนแรงมาก ๆ เพราะว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยแม่งลงทุนมหาศาลนะยิ่งไปเกม live service แล้วไหนจะค่าลิขสิทธิ์ที่จะต้องการทำเกมที่เอา IP ที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ในเกมก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นเสริมอีกมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดผู้เล่นเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่บอกเราได้ชัดเจนว่าผู้คนนั้นไม่ต้องการสิ่งที่เขาพยายามจะยัดเยียด แนวคิด agenda หลาย ๆ อย่างเข้ามา แล้ว Hogwarts Legacy ในรูปแบบใหม่ใน ภาคต่อไปที่ทาง Warner Brothers เนี่ยจะมานำเสนอให้พวกเราเนี่ยก็ต้องคอยลุ้นกันอีกว่าจะมี Sweet Baby Inc. เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า แฟนๆ Hogwarts Legacy รวมถึงผมเองเนี่ยก็จริงๆหวั่นใจนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยอะไรๆก็จะมีตัว Sweet Baby Inc. เข้ามาเกี่ยวข้อง และยิ่งเป็น IP ใหญ่เนี่ยก็ทางนี้เขาจะแผนการของการที่เขาเข้ามาแฝงแนวคิดพวกนี้มันทำง่ายกว่าไว้เพื่อนๆ เราจะต้องรอดูติดตามข่าวกันต่อไปว่าตัว Hogwarts Legacy ที่กำลังจะออกมาใหม่ ในอนาคตเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบใด ซึ่งผมพูดจริงๆว่า ด้วยการขาดทุนมากๆของทาง Warner เนี่ยเขาคงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเอาแบรนด์ที่ขายดีมาก่อน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยกู้สถานการณ์บริษัทนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการรายงานอีกว่าตัวทีมของ Rocksteady บางคนที่ถูกปลดออกไปก็จะอาจจะมีการยุบสตูดิโอนี้แล้วเปลี่ยนมาเป็นสตูดิโอที่พัฒนาให้ Hogwarts Legacy ในอนาคต คุณคิดดูถึง ความรู้สึกของบรรดาทีมแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบ ในตัวของค่าย Rocksteady คนที่เป็นแฟนเกม Batman Arkham Series ต่างๆเนี่ย จะต้องเรียกว่าฝันสลาย เพราะว่าค่ายนี้ตอนนี้เรียกว่าอยู่ปากเหวเลยนะ ไม่รู้ว่าจะถูกยุบไหม หรือต้องย้ายไปทำเกมนู้นเกมนี้อะไรยังไง เพราะว่าแค่ทำผลงานไม่ดีจากการที่ถูกเข้ามาแทรกแซงโดย Sweet Baby ศักดิ์ศรีที่เคยได้เป็น Game of the Year มลายหายสิ้นเพียงเพราะเกมเกมเดียวที่เรียกว่าเดินผิดทาง แล้วก็ผมเชื่อว่าอำนาจต่อรองไม่มีด้วย เพราะว่าตัวโผใหญ่ของทาง Warner เขาน่าจะ say yes กับทาง เด็กเขียวไปเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะอ่านความคิดเห็นจากผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเขียน comic Batman Arkham City เอาไว้นะครับ คุณเกฟเนี่ยเขาเป็นนักวาดการ์ตูนเรื่อง Batman Arkham City นะครับซึ่งทำงานร่วมกับหลายๆคนที่เขียนการ์ตูนเรื่องใหม่นี้ขึ้นมานะครับผม เขาได้วิจารณ์ DC และ Rocksteady Game เนี่ยว่าถึงความล้มเหลวอย่างยับเยินของเขาในการสร้าง Suicide Squad Kill the Justice League เขาเขียนว่า ฉันเดาว่าฉันคงพูดถูก DC และ Rocksteady Game พวกนักเคลื่อนไหวฝ่ายซ้ายไม่สามารถสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ได้ หรือแม้งานง่ายๆธรรมดาธรรมดา ขอให้คุณสนุกกับความล้มเหลวที่ได้รับมันไป คุณไม่มีทางเทียบได้กับสิ่งที่ผมและทีมงานสร้างจักรวาล Arkham City ขึ้นมา ด้วยงานศิลปะและความจริงอันงดงาม คอมมิวนิสต์เป็นเพียงคนขี้ขลาดและคนขี้โกง อย่าจ้างนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแม้คุณอยาก เว้นแต่คุณอยากจะเสียเงินจำนวนมาก นี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ให้กำเนิดวาดการ์ตูนซีรีส์ Arkham City Batman เป็นคนวิจารณ์เอาไว้ในตัวเกม ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นและผมได้แคปสรุปรวมเอาไว้แล้วว่า หลาย ๆ อย่างที่มันควรจะดีงามมันก็พังลงไป ถามว่าไอ้ตัว Suicide Squad เนี่ยมันมีจุดขายอยู่แล้ว และถ้าเกิดสามารถนำมาใช้ในทางที่ถูกได้ Optimize หลาย ๆ อย่างมาดี ผมเชื่อว่าเกม Live Service ที่มีแบรนด์ Batman หรือ Suicide Squad เนี่ยที่เป็นจักรวาลเดียวกันอยู่เนี่ยน่าจะทำได้ดี แต่ก็จะมีแฟนเกมบางเกมอีกบอกว่า Damage ของการที่คุณสร้าง Suicide Squad Kill the Justice League มาเนี่ยปัญหามันอยู่ที่การบางทีเนื้อเรื่องของคุณเนี่ยพยายามจะไปฆ่าตัวละครฮีโร่ที่เขารักด้วย ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดว่าจะมีฉากที่ตัวฮาร์ลีควินนั้นสังหารแบทแมนเอาแน่นอนว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเลือกที่จะให้ ทีม Justice League เนี่ยมันกลายเป็นผู้ร้ายถูกไหมแล้วก็เป็นการต่อสู้กัน ซึ่งเขาบอกเลยนะว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกับ อาร์คัมเพราะฉะนั้นไม่ใช่จักรวาลคู่ขนานหรือจักรวาลอื่นที่ไปเจอทีม Justice League ที่เป็นผู้ร้าย แต่เขาพยายามจะบอกให้ คือมันมีการ โยงและสามารถทำให้ชวนเชื่อว่าทีม Suicide Squad ทีมเนี้ยมันก็คือฝั่งซ้ายจัดที่จะมาฆ่าอะไรเดิมๆ แล้วสิ่งที่คุณโชว์ให้แฟนๆ ได้เห็นคือ แบทแมนฮีโร่ในดวงใจของพวกเขาถูกสังหาร ผมว่า DC Comics เป็นอะไรที่อยู่คู่กับ เด็กๆไทย และรวมถึงผมด้วยมาอย่างยาวนานนะ ก่อนที่จะมาได้ดู Marvel อีกนะแบทแมนเนี่ยเป็นฮีโร่เบอร์หนึ่งเลยมั้ง ถ้าพูดถึงในทีม Justice League หรือว่า DC คนอื่นๆแบทแมนเป็นเรียกว่าฮีโร่ที่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรนอกจากความร่ำรวย มีเสน่ห์ในหลาย ๆ ด้าน รวมถึงตัวร้ายคู่ปรับของเขาโจ๊กเกอร์ก็เป็นตัวร้ายระดับ tier top tier บนที่ออกเรื่องไหนออกเกมไหน หรือว่าเป็นภาพยนตร์ก็มีคนให้ความสนใจนะครับ แต่ ของดีๆแบบนี้ถูกทุบทิ้งได้ง่ายๆโดยแนวคิดที่อยากจะ ยัดอะไรบางอย่างมาใส่หัวเรานะครับซ่อเสียดายจริงๆนะผมไม่ได้เสียดายเกม Suicide Squad หรอกแต่ผมเสียดายค่าย Rocksteady เว้ยอยากจะให้เขาได้ทำเกมอื่นๆต่ออีกแบบมันน่าจะมีโอกาสที่เราได้เล่นเกมสนุกๆจากจักรวาล DC อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นแบบประมาณนี้แล้วกันนะผมก็แค่จะมาสรุปเรียงไทม์ไลน์แล้วก็เรื่องราวให้ทุกคนเห็นภาพว่าการที่มีการประกาศ Hogwarts Legacy อันใหม่เนี่ยเราก็คงดีใจเพราะเราเป็นแฟนใช่ไหมแต่อีกนัยหนึ่งเราอาจจะอดกังวลไม่ได้ว่าภาพลักษณ์รูปแบบมันจะออกมาเป็นแนวไหนเพราะว่า เดิมๆเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว และทีมงานเดิมที่สร้างตำนานไว้ใน Batman Arkham Series เนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรารอดูว่า Hogwarts Legacy จะไปทิศทางไหนนะครับผม มันเป็นเกมที่จะต้องมากู้สถานการณ์ด้านการเงินและศักดิ์ศรีความสำเร็จของ Warner Brothers เขาด้วยนะครับก็ค่อนข้างจะบีบคั้นหลายฝ่ายนะเรารอ ตั้งตาดูจับตาดูว่าจะมีเด็กเขียวโผล่หลุดออกมาอีกหรือเปล่าสำหรับ Hogwarts Legacy ภาคต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดสนับสนุนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กันข้างล่างนี้นะครับปัจจุบันทางช่องมีกลุ่ม Discord เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถกดเข้ามาในลิงก์ทาง Description ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม